เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show MyWorld นะครับกับการรีวิวการ์ดยูกิแปลไทยนะครับกลับมาอีกแล้ว นะครับ ก็ deck ในวันนี้นะครับเป็นตัวนี้เลยครับ deck ชาดอน1487นะครับมีรอยแกะแล้วเรียบร้อย อยากทราบคมเป็นคมไปมาของสาเหตุไหมครับว่าทำไมต้องได้แกะ เป็นอะไรที่น่าจะปวดมากนะครับก็เราอัดแบบนี้แหละนะครับนำเสนอสวัสดีครับผมชื่อตึ๊ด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 นะครับ จนจบคลิปนะครับพอกด save เท่านั้นแหละ ไฟล์ขาด <laughs> ก็เลยต้องมาอัดใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับเป็นความ ไม่รู้จะเรียกว่าความอะไรดีนะครับก็เลยต้องมาทำใหม่นะเราก็จะพูดแบบเดิมแหละแล้วก็พูดวนอีกสักรอบหนึ่ง นะครับ มาดูการ์ดข้างในกันเลยดีกว่าครับ ก็เริ่มต้นจากการนับก่อนเลยแล้วกันนะครับ1 2 3 4 5 36นะครับ36แผ่น นะ เอาละเราวางไว้มุม จะได้เห็นกันหน่อย เรามาดูทีละแผ่นไปพร้อมกันเลยนะครับกับการ์ดแผ่นแรกนะครับรีวิวแบบรวดเร็วนะครับเป็นรูปตัวละครผู้หญิงที่น่าจะอายุเด็กๆอยู่นะครับ กำลังกอดอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ นะครับ ถัดมากับการ์ดใบนี้ครับเป็นรูป พระเจ้าแน่ๆ กำลัง ส่งสายฟ้าใส่ตัวละครตัวหนึ่งอยู่ นี่ครับ น่าจะเป็นการ์ดกับดักนะครับแผ่นนี้ ผมขอไม่ลงรายละเอียดนะครับก็อธิบายก่อนละกันเพราะว่า จริงๆพูดหลายคลิปเลยแหละเพราะว่าผมไม่รู้กลไกการเล่นของยูกินะครับผมเน้นแบบว่าดูภาพเป็นหลักนะฮะ โอเคการ์ดใบนี้นะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี มันคือมังกรนะครับแต่ผมมองทีไรก็เหมือนดอกกุหลาบนะครับเจอบ่อยมากการ์ดซ้ำเยอะมากแผ่นนี้ โอเคถัดมาที่การ์ดใบนี้นะครับเป็น ศึกกลางทะเลนะครับตัวละครขี่ม้าซึ่งน่าจะเป็นม้าน้ำหรือม้าทะเลนะครับมีตีศูนย์ด้วยนะครับ สวยงาม ใบนี้นะครับเป็นตัวละคร ผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเอลหรือเปล่า นะครับกำลังกางแขน อ๋อมันเป็นหลอดทดลองวิทยาศาสตร์นะครับอยู่ด้านหลัง นะครับถัดมากับคุณลุงหนวดยาวนะครับที่หน้าตาออกจะบ้องแบ้วหน่อยนะครับเป็นการ3ดาว ถัดมากับการ์ดใบนี้นะครับเหมือนเป็นนกที่โดน ชักใยอยู่เบื้องหลังนะครับการ์ดก็มีความมืดเป็นอย่างมาก ใบนี้นะครับเป็นคล้ายๆถ้วยมาม่านะครับแต่เป็นถ้วยอะไรไม่รู้เป็นการ์ดเวทมนต์ นะครับเป็นเวทมนต์ใช้งานนะครับผม โอเค การ์ดใบนี้นะครับเป็น เหมือนเป็นชุดเกราะของสัตว์สี่เท้า แต่ผมมองไม่ออกว่ามันเป็นตัวอะไรเหมือนกัน นี่ครับ โอเค อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแนว เผ่าเทพศักดิ์สิทธิ์ การธาตุแสงอะไรประมาณนี้นะครับมีดูความเป็นชุดเกราะความแบบความเทพอะนะครับเหมือนเผ่าเทพอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นการ์ดที่มีดาวเยอะนะครับน่าจะโหดเอาการอยู่ เอามาที่การ์ดกับดักใบนี้นะครับดูสวยงาม มีความหลากหลายทางชีวภาพไม่ว่าจะเป็นแมงมุมแล้วก็ปีศาจแล้วก็บ่อมีต้นไม้นะครับเยอะแยะกันไปหมดเลยนะครับ สวยงามนะ นี่ฮะ อีกหนึ่งตัวเหมือน เป็น ผมมองมุมหนึ่งก็คล้ายๆนางเงือกมองมุมหนึ่งก็คล้ายๆนกที่มีปีก มองมุมหนึ่งก็คือคนที่ใส่ผ้าคลุมธรรมดา มุมหนึ่งก็เป็นปีศาจได้เหมือนกัน สรุปมันจะเป็นอะไรกันแน่วะเนี่ยนะครับ โอเค ถัดมากับการ์ดใบนี้ที่ดีไซน์ดูแปลกประหลาด มีโทนสีขาวแล้วก็โทนออกมืดดำนะครับ เปรียบเทียบได้เหมือนกับความมืดและแสงสว่างนะครับเป็นนักรบ ทั้งสองด้านครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่สวยงาม อันนี้นะครับเป็นเหมือนมังกรม้วนตัวสัญลักษณ์คล้ายๆรูป โปรแกรม Firefox นะครับหรือไม่ก็ Google Chrome นะครับมันดูหมุนๆนี่ฮะ แต่ก็เป็นมังกรที่สวยงามดีนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นรูปเม่น หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คล้ายๆนะมันมีหนามด้านหลังเต็มไปหมดเลย หรืออาจจะเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับ ถัดมาครับกับการ์ดใบนี้เป็นตัวละครที่ใส่ชุดเกราะอย่างกับเซนไซย่านะครับแล้วก็มีปีกหรือเปล่าเป็นลำแสงสีแดงอยู่ด้านหลัง การ์ดใบนี้ดูคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับกับอัศวินที่ ออกแนวคล้ายๆมือสังหารนะฮะ ถัดมาครับกับการ์ดใบนี้การ์ดกับดักนะครับ เป็นรูป monster ตกไปในหลุมพรางนะครับ แล้วก็เหมือนกันครับผมกับการ์ดใบนี้แต่รู้สึกว่าเท่าที่ดูหน้าเหมือนจะเป็นตัวละครแบบ อสูร ของฝั่งทางญี่ปุ่นนะครับตกลงไปในหลุมเหมือนกัน นะครับถัดมาครับกับการ์ดตัวนี้ ที่หน้าตาบ้องแบวนะครับแต่เขาเรียกอะไรนะ หน้า คิตตี้ใช่ไหม body Marvel ใช่ไหมครับเนี่ยอันเนี้ยเป็นคำนิยามที่ใช้ได้มากเลยหน้าคิตตี้ body Marvel อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าครับอันนี้นะครับเหมือนจะเป็นห้วงมิติอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นการ์ดกับดักนะครับผม การ์ดใบนี้นะครับเป็นการ์ด มังกรที่หน้าตาเหมือนแบบว่า อยากให้ฉันโกรธนะอะไรประมาณนี้ดูหน้าตาดิบ้องแบวมากเลย นี่ครับ ถัดมาครับกับการ์ดใบนี้เป็นคล้ายๆมังกรแต่เป็นโครงกระดูกแต่ว่า โครงกระดูกมันก็ดูเป็นโครงเหล็กกันนะครับก็สวยไปอีกแบบ มาต่อกันเลยนะครับกับการ์ดใบนี้อันนี้เป็นรูปคล้ายๆปลาโลมานะครับ ซึ่งสวมอุปกรณ์อยู่มากมาย มีภูตตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับกับอาวุธเป็นคทานะครับ ถัดมาครับกับการ์ดที่ดูเหมือนจะเป็น อีกเวอร์ชันหนึ่งของการ์ดฟิวชั่นนะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้ขออ่านชัดๆดิ ใช่จริงด้วย นะครับ ชาดอนฟิวชั่นนี่ฮะ กลัวไม่โฟกัสนะครับ โอเค ถัดมานะครับกับการ์ดใบนี้เป็นมังกรไฟ นะครับซึ่งก็คือมังกรไฟนั่นแหละ นะก็ ดูธรรมดาพื้นๆนะครับสำหรับการ์ดใบนี้มังกร Synchro Effect ก็ปกตินะ จริงๆมังกรน่าจะสวยกว่านี้นิดหน่อย ถัดมาครับกับการ์ดใบนี้เป็นเพชรที่ร่วงหล่นลงมา จากตู้ไม้แล้วก็ตู้เซฟ มีเพชรหล่นลงมา ก็ไม่รู้จะสื่ออะไร ถัดมากับการ์ดใบนี้นะครับ โฟกัสไหมเนี่ย โอเค อันนี้หน้าเหมือนสิงโต แต่มีเขาเป็นควาย อยู่ในกระจกหรือเปล่านะครับมีตัวละครผู้หญิงผมยาวอยู่ข้างนอก เหมือนกำลังทำท่าล้อเลียน <laughs> ว่าแน่จริงออกมาสิจ้า <laughs> พูดไปนั่นวะเธอ เอาเลยครับการ์ดใบถัดมาเป็นรูป ตัวละครที่หน้าตาบ้องแบวอีกแล้วนะครับ แต่ว่า body ก็คงเป็นมาเวลเช่นเดิม นะครับ เนี่ยใส่ชุดเหมือนตัวตลกนะเนี่ยชุดแบบนี้เหมือนชุดตัวตลกเลย แต่เท้าเป็นเท้าปีศาจถือปืนนะครับแต่หน้าบ้องแบว ย้อนแย้งกันจริง การ์ดใบนี้ครับอีกหนึ่งการ์ดที่ คือถ้ามองอย่างเงี้ย ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นการ์ดยูกิ นะครับเพราะว่าไม่เหมือนเลย นะครับ การ์ดอัศวิน นะครับชุดสีทองมีปีกนางฟ้าสีขาว หมวกมีหัวเขาควาย นี่ฮะ ถ้าชอบตัวนี้คนที่ชอบตัวนี้ผมขออภัยด้วยนะครับอาจจะพูดแบบ อันนั้นนิดนึงนะครับก็เน้นสนุกสนานนะฮะอย่าได้ ซีเรียสหรือคิดมากนะฮะ โอเคครับถัดมากับการ์ดใบนี้เป็นการ์ดกับดัก เป็นการวางการ์ดลงไปที่พื้นเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย เมื่อการ์ดใบนี้ถูกใช้งานให้จ่าย LP 2,000 แล้วอัญเชิญแบบพิเศษ monster จากสุสานลงบนสนามในสภาพคว่ำป้องกัน1ตัวอ๋อ ถัดมากับการ์ดใบนี้ครับเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ ที่มีความมืดอยู่ด้านหลังคิดว่าน่าจะเป็นฉากใต้น้ำหรือเปล่า ก็เห็นมีปลาวาฬปลาโลมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นใต้น้ำเหมือนกัน นะคิดว่าน่าจะเกิด จากการเดา นะครับ แก๊สกับดักนะครับมังกรมังกรและมังกร นะครับแต่มังกรตัวนี้น่าจะเป็นลัดบอสที่มังกรตัวเล็กๆแบบว่า ตัวประกอบนะครับกำลังตกใจกลัว มังกรตัวใหญ่นะครับ ถัดมาครับกับการ์ดใบนี้ ลักษณะเหมือนการ์ด ไม่น่าจะเรียกว่าการ์ดสิต้องเรียกว่าไพ่ที่หมอดูใช้ทำนาย เรียกไพ่อะไรอะ ไพ่ทาโร่คล้ายๆนะ มีความคล้ายไพ่ทาโร่มาก เมื่อการ์ดใบนี้ถูกใช้งานให้เลือก monster ที่อยู่ในสภาพหงายบนสนามหนึ่งตัว จากนั้นเปลี่ยนสภาพของ monster ที่ถูกเลือกคว่ำเป็นป้องกัน แล้วก็มาที่ ใบปิดท้ายของวันนี้นะฮะ ก็คือการ์ด ผู้ใช้เวท Fusion Effect นะครับตัวละครผู้หญิงมังกร ของเล่นละมั้งดูจากหน้าตา นะครับแต่ก็ดูจะมีความโหดอยู่เหมือนกันนะครับโอเค และนี่นะครับก็คือการ์ดทั้งหมดใน deck ชาดอน เวอร์ชัน2ด้วยนะลืมบอกไป นะครับก็มีประมาณนี้ นะครับ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวจะพยายาม หามารีวิวให้ดูในลำดับต่อไปครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม